Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News บิ๊กตู่นำทัพพลังประชารัฐ บวกพันธมิตร สกัดโทนี่ ถือว่าชัดเจนและทำให้เห็นภาพทางการเมืองในอนาคตชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะท่าทีของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าจะร่วมนำทัพพรรคพลังประชารัฐ สู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า โดยคาดว่าจะจับมือเป็นพันธมิตรกับพรรคการเมือง พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน รวมไปถึงพรรคเกิดใหม่อีกบางพรรคเป็นขั้วการเมือง เพื่อต่อสู้และสกัดกั้นอีกฝ่ายที่นำโดยครอบครัวเพื่อไทยของโทนี่ นายทักษิณชินวัตร ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ตั้งใจตอบคำถามในประเด็นทางการเมืองแบบชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งในเรื่องที่ยังยืนยันอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ และจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในอนาคตอันใกล้อีกด้วย การให้สัมภาษณ์ดังกล่าวยังทำให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกับการตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติในลักษณะเชื่อมโยงถึงกันทั้งทางตรงและทางอ้อม สำหรับรายละเอียดของคำพูดของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในครั้งนี้ถือว่าน่าจับตามอง โดยเมื่อถูกถามถึงกรณีที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคว่าเขามารายงานตามที่ได้มอบหมายให้รับผิดชอบที่ตั้งให้เป็นคณะทำงานติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก็ได้มารายงานว่ามีผลที่ไหนอย่างไรในจังหวัดต่างๆที่ลงพื้นที่ไปแล้วได้มีการแก้ปัญหาไปกี่ราย ในส่วนของการเมืองก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนัก เพราะท่านเป็นพรรคการเมืองของท่าน และไม่จำเป็นต้องมาปรึกษาอะไรกับตน จะมาปรึกษาเรื่องอะไร แต่ละพรรคก็มีนโยบายของตัวเองอยู่แล้ว เมื่อถามว่ากระแสข่าวพรรคดังกล่าวจะเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าอ้าวทุกพรรคการเมืองก็มีนโยบายแต่ละพรรคผมไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาวันนี้ถือเป็นพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ในส่วนของผมก็คาดหวังว่าทุกพรรคจะช่วยกันทำให้บ้านเมืองเราสงบเรียบร้อยและมีความเจริญก้าวหน้าผมเองก็ให้กำลังใจกับทุกพรรคนั่นแหละ ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าดูเหมือนพรรคดังกล่าวพลเอกประยุทธ์ได้เริ่มมาตั้งแต่ตั้งชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคำว่ารวมไทยสร้างชาติตนพูดเรื่องวาระอื่นเท่านั้นที่จำได้ว่าเราต้องรวมพลังกันในการสร้างชาติของเราให้เดินไปข้างหน้าต่างๆซึ่งตนพูดในฐานะนายกรัฐมนตรีเขามาเอาไปตั้งเป็นชื่อพรรคการเมืองตนไม่ได้ไปสั่งให้เขาตั้งชื่อพรรคนี้เสียเมื่อไหร่และตนก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนี้ ถามว่าแล้วได้ตัดสินใจทางการเมืองหรือยังว่าจะไปอยู่กับพรรคการเมืองใดพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าจะให้ตัดสินใจอะไรก็วันนี้ผมอยู่กับพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่หรือแล้วจะไปที่ไหนเขาเป็นผู้สนับสนุนให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีใช่หรือเปล่าเมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าก็จะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็ตอนนี้ยังยืนยันเช่นนี้มาตลอดมีปัญหาอะไรหรือ เมื่อถามว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐอยู่ใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายังคิดอยู่เมื่อถามว่าแล้วจะเข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองหรือไม่ในอนาคตตอบว่ายังไม่พูดทำไมต้องไปนั่นไปนี่ต่อไปเรื่อยๆถ้าสื่อถามแบบนี้ฉันยังไม่ตอบอยู่ที่ไหนฉันก็ทำได้ คำพูดที่ว่ากำลังคิดอยู่ดังกล่าวถือว่าชัดเจนและทำให้เชื่อว่าอีกไม่นานต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐค่อนข้างแน่ส่วนจะนั่งตำแหน่งไหนคงไม่สำคัญนั่นคือไม่จำเป็นต้องนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคโดยหัวหน้าพรรคอาจจะยังเป็นบิ๊กป้อมคนเดิมขณะที่พลเอกประยุทธ์อาจเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคหรืออะไรก็ได้แบ่งแยกหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนพรรคสู้ศึกเลือกตั้งและยังเชื่อว่าภาพจะออกมาในลักษณะที่2ป.จับมือกันยังเป็นการตรึงสสและบ้านใหญ่ระดับบิ๊กเนมให้อยู่กับพรรคพลังประชารัฐได้ต่อไป ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากพรรคพันธมิตรที่คาดว่าจะมีการจับขั้วกันล่วงหน้ายังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันเช่นพรรคภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนารวมไปถึงพรรคเกิดใหม่ทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติพรรครวมพลังไทยของพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาที่ล่าสุดบิ๊กป้อมยอมรับเองว่าเป็นพันธมิตรกันนอกจากนี้ยังมีพรรคอื่นทั้งไทยภักดีพรรคกล้าหรือแม้แต่พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่นาทีนี้ถูกกันออกมาจากครอบครัวนายทักษิณมาเป็นฝ่ายตรงข้ามไปแล้ว นี่คือยุทธศาสตร์ที่มองเห็นอยู่ตรงหน้าพร้อมคำถามที่ว่าทำไมพรรคร่วมรัฐบาลจึงต้องมาจับมือเป็นพันธมิตรกันล่วงหน้าทำไมไม่แทงกั๊กแบบการเมืองไทยๆคำตอบคือด้วยการประเมินที่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยน่าจะชนะการเลือกตั้งการตั้งรัฐบาลของพวกเขาอาจมีพรรคร่วมแค่ไม่กี่พรรคอีกทั้งกระทรวงเกรด A ก็คงถูกฮุบไปหมด ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งเมื่อพิจารณาจากบรรยากาศจากการร่วมรัฐบาลปัจจุบันเมื่อเทียบกับรัฐบาลที่ถูกบงการจากนายทักษิณชินวัตรย่อมแตกต่างกันลิบลับเพราะหากมองตั้งแต่ปัจจุบันและย้อนกลับไปจะเห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์และกลุ่ม3ป.แทบไม่มีความขัดแย้งแรงๆเลยตรงกันข้ามยังได้ควบคุมกระทรวงสำคัญมีบทบาทเต็มที่สามารถมีกำลังต่อรองสูงเนื่องจากเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคทุกพรรคเป็นตัวแปรสำคัญ ดังนั้นหากพิจารณาแบบให้เห็นภาพต้องสรุปเบื้องต้นก็จะเห็นการจับขั้วเป็นพันธมิตรของพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันและพรรคเกิดใหม่บางพรรคในเวลานี้โดยพรรคพลังประชารัฐจะมี2ป.คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนำทัพซึ่งเป็นยุทธศาสตร์เพื่อสกัดกั้นครอบครัวเพื่อไทยของนายทักษิณชินวัตรและแม้เป็นการรวมแบบหลวมๆแต่ถือว่าชัดเจนและข้ามช็อตไปหลังเลือกตั้งกันแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ